ถ้ายืนปกติ
ใช่ใช่ค่ะ เฮ้ย
โลตัสอีกข้างหนึ่งเป็นแมคโคร <laughs> บิ๊กซี ไอ้สัตว์กูไม่ใช่เล่นแล้ว
ยอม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 ถามเจ้าของบูธเขาบอกโอเคหมด เชิญครับเชิญ
คอมได้ไหมพี่ เฮ้ยเขาบอกว่าได้เลย
หลังๆเดี๋ยวนี้คุณเห็น
ทำไมกูเขินอย่างเงี้ยแล้วทำไงเหี้ย
คืองี้ครับคุณแท็กครับสิ่งที่ผมเรียนรู้มาจากเรือในยุคใหม่
คุณแท็กเดี๋ยวตบปาก
เนี่ยเฮ้ยมึง
เออ ยะถาวลีมหาปุรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงพี่ ดีไหม
เอาพูดจริงเลยนะ กูก็อยากลองสักครั้งนะที่แบบ
ขี้ในเรือเนี่ยนะ คำเตือนรายการนี้อาจมีภาพมีเสียงมีกริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมผู้ปกครองควรชี้แนะด้วยนะจ๊ะ
Tack มาแล้วจ้า แท็กแท็กแท็กมาแล้วจ้ะแท็ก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 แท็กแท็กแท็กมาแล้วจ้า Tack มาแล้วจ่ะ
นี่ครับสวัสดีครับนี่ ไม่ใช่งานการ์ตูนเหรอ
เอาไอสัตว์งานมอเตอร์โชว์ มอเตอร์เอ็กโป
งาน งานคอมิคคอนไม่ใช่เหรอวะ
วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูว่าจะเจ๋งขนาดไหนและบอกตรงนะวันนี้แต่งชุดเนี่ยมาแข่งกับพิตตี้นะ
เออ
ไม่ได้มาดูรถนะมาแข่งนะดูซิว่าวันนี้จะได้กี่คนผู้ชายน่ะเดี๋ยวคอยดู
ใช่
อืมไอสัตว์มองกันเต็มเลยไอ้เหี้ย
Tack มาแล้วจ่ะ
ไม่ใช่งานการ์ตูนใช่ไหม
ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่งาน
Motor Expo ครับ
Motor Expo นะครับที่จะมีรถหลายๆยี่ห้อชั้นนำในเมืองไทยนะฮะมาได้โชว์กันนะครับผม
ใช่ ครับ
และแน่นอนว่าวันนี้เราจะแต่งตัวแข่งกับพิตตี้บอกเลยว่าสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อาจจะเป็นปีสุดท้ายที่โน้ตกับแท็กมาได้
ที่กูจะมา
ขวาหรือซ้ายเอางี้ก่อน
นะครับผม เอาตรงก่อน เราเน้นตรงก่อนแต่วันนี้เรามารอบสื่อนะทุกคนบอกเลยว่ากูเหมาตรงนี้
ครับสวัสดีฮะ
กูปิดกูปิดกูปิดถ่ายรายการเลยตรงนี้ถามหน่อยว่ามีใครกล้าเดินกับกูตรงนี้ไหม
ไม่มีหรอกวันนี้เขามีแต่คนภูมิฐานเดินกันมามึงดูสภาพเราสิ
ไม่มี ทุกคนเดินมาจะมีการใส่ตูดผูกไท
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอากูไม่ต้องมาแบบนี้เลยไปตรงไหนจะไปซ้ายหรือขวาได้หมด
ขวามีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ากับฮาร์เลย์
อุ้ยไปทางขวาดีกว่า
เออเออ
ข้างซ้ายรถโบราณ
เอาฮอนด้ากับฮาร์เลย์ก่อน สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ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 
วันนี้ พี่แต่งตัวสวยไหมคะ รู้ไหมคะพี่เป็นใคร นี่ไงเอ้า
พ่อมึงยังไม่รู้เลยมึงเจอใครได้ไง
เอ้า นี่พ่อกูยังไม่รู้เลยว่ากูเป็นใคร
เออ
ทำไมอ่ะเวลาหนูโพสหนูโพสยังไงลูก
สอนท่ายืนนะพี่หน่อยยืนแบบเป็นพิตตี้ที่ดีต้องยืนยังไงคะลูกมะ
ถ้ายืนได้ไหม ยืนแบบสวยๆถ้ายืนปกติ
ใช่ใช่ค่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เหรอ
ไม่ใช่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 เราต้องจิกเท้า
อย่างนี้เหรอ
ครับผม
เท้าอย่างนี้ อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ก็วางมือไว้อย่างนี้ค่ะ
ครับ
มือพี่แท้ต้องแบบกรีดอย่างนี้นะ
โอ้โหกูต้องกรีดอีก
แบบกรีดเอออย่างนี้แล้วก็ยืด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 อกยืดอกแอนตูดด้วยตูดจะได้แบบว่าเป็น curve อะไรอย่างนี้
ได้ไหมคะ
เหรอเฮ้ยนี่เป็นเทคนิคจริงใช่ไหม
ได้ ใช่ใช่
ครับผม
หนูสูงเท่าไหร่ลูก
เท่าไหร่ลูก
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
โอ
หนูไปกินข้องพระมาหรือเปล่าสูงจังเลย
เขาเป็นเด็กรุ่นใหม่สูงอยู่แล้วดีแล้ว
กินนมเยอะ
อายุเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบเจ็ด
โอ้ยกู
ในพักเดียว
กูแก่เลยสัตว์
ครับผมนะฮะขอบคุณนะครับเราได้ท่าท่ายืนเราได้แล้วท่ายืน
ขอบคุณมากนะคะ ได้แค่ถ้ายืนอุงอิงกับโอโนะใช่ป่าวะเขาชื่ออะไรวะ
นะ มึงยังไม่ถามชื่ออะไรเนี่ย
เขา
ถามชื่อก่อน
ชื่ออะไรลูก
ไอจีก่อน
เออฝากไอจีก่อน
ฝากไอจีฝากไอจีอ่ะฝากไอจีเอาไป
ชื่ออะไรคะ
แพรค่ะ ไอจีเพื่อน ไอ จี พี พี อี เอ อาร์ underscore W ค่ะ
ครับผมไอ้หนู
ปีใหม่ค่ะ ไอ จี นะคะ พี เอ็ม underscore P W E M I ค่ะ
โอเคโอเคเหนื่อยๆวันหลังนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะครับ
โชว์หน้าสวยๆหน่อยลูกนะหน้าสวยๆหน่อยนะคะโอเค
นี่ไงนี่ไงนี่ดูพี่โน้ต
แรงวันนี้ฝั่งนี้สายแรง
โลตัส โลตัส อีกข้างหนึ่งเป็นแมคโคร <laughs> บิ๊กซี ไอ้จัดกูไม่ใช่เล่นแล้ว
ยอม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 
นี่ฮาเล่ไปไปฮาเล่ดีกว่าไปฮาเล่ดีกว่า
เออคิดกันไปเองเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่ ฮาเล่
คุยกันนานหน่อยตอนนี้คุยกันนานหน่อย
บอกเลยว่าอยู่กันยาวๆตรงนี้เอาตรงๆนะ
ถูกใจที่สุดอะเออ
ฮาเล่นะขับตั้งแต่เกิด
เออ เออ
รุ่นที่ผมชอบนะมี Street Glide กับ Road Glide แต่รถแต่ไม่แต่รถคันแรกผม
เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะอะไร
Fat Boy
เพราะว่ามึงชอบเพราะว่าอะไรโครงมันใหญ่ล้อ
เปล่า มีตังค์อยู่เท่านั้นไอ้เหี้ย
<laughs>
ก็ซื้อ Fat Boy อันนี้ feel ประมาณเหมือน
แทนแอม
บี เอ็ม ดับเบิลยู เอามาแข่งกันเอามาขี่กัน
โอ้นี่คุณมองมองมองตลาดบูธเขาเละเทะหมดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเสื้อ บี เอ็ม เขาฮาร์เลย์ด้วย
ไม่ไม่ใช่เขาแวะมาดูได้ไม่เป็นไร
ฮาร์เลย์มันจะเป็นสายที่ที่แบบว่าลำบากนิดๆลำบากนิด
อ่า เราไม่ได้ยินนี่เราสตาร์ทกันเลยไหม
ๆเฮ้ยไม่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 
ไม่ไม่ได้
ไม่อันหมดครับอันนี้น้ำมันหมด
อ๋อครับโอเคครับ
อันนี้น้ำมันหมดแต่ละอันนี่อันนี้เปลี่ยนโฉมเปลี่ยนโฉมหมดแล้ว
นี่ยังไง โอเคดี
มันจะเริ่มเป็นเหมือนอนาคตเข้าไปแล้ว
ไป
เลียวๆอนาคตนี่ Street Glide
คุณขับอยู่อันนี้
ขายไปแล้ว
<laughs> Low Riders
โลเอส เอาไว้แต่ง
นี่ดูโม่งหน้าดูทุกอย่างดู
สวย เฮ้ยแต่ถ้าถ้าแต่งนี่คือต้องถอดหมดเลยนะ
โห อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่เหลือเขาเคิร์มเลยถ้าจะแต่งแบบสไตล์อ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวไม่งั้นมันสวย มาคาวากันบ้างดีกว่า
ฝั่งนี้เป็นฝั่งแรง
ฝั่งนี้เป็นฝั่งสายแรง
สายแรงมาหน่อย
คาวาเนี่ยนอกจากจะ
ฝั่งยุ่นฝั่งยุ่นสีรูปร่างคุณ
ไอสัตว์กูได้เลยเหี้ย
ทุกอย่าง คือคุณเกิดมาเพื่อบูธนี้ได้ได้ได้โทนนี้ได้เลย
คนนี้ได้ไหม
มึงถามเจ้าของบูธเขาบอกโอเคหมด เชิญครับเชิญ
คอมได้ไหมพี่ เฮ้ยเขาบอกว่าได้เลย
ได้เลยนี่คือชุดชุดมันได้อยู่ตรงนี้ชุดได้อยู่
ได้อยู่กูได้อยู่
กูกลัวกลัวทำเขาไม่ลอยเนี่ย
นี่ได้ไหม
เฮ้ยแต่ปกติคุณไม่ได้อยู่สายนี้นะ
อย่างนี้นะมาสัตว์อย่างนี้นะ
หลังๆเดี๋ยวนี้คุณเห็น
ทำไมกูเขินอย่างเงี้ยแล้วทำไงเหี้ยตัวนั้นตัวพระเอกตัวนี้ตัวคลาสสิกก็มี
ตัวพระเอก เออเออเอออย่างนี้ก็มี
ตัวคลาสสิกก็มีเยอะแยะนี่
นี่ดูเลย
สายยามาฮ่ากันบ้างดีกว่า
คันไหนเข้ากับสีผมกูนี่กูสอยก่อนเลยวางก่อนเลยสวัสดีครับ
นี่นะ X-Max นะเป็นคู่แข่งกับ Forza นะ
คุณไปทำงานให้
ให้ Honda ไอ้สัตว์
ไม่แต่แค่ทรงแบบนี้เป็นที่นิยมตอนนี้
ไม่ คันเนี้ย
ทำไมทำไมวะ
หนึ่งมันขับสบายเว้ยพี่สองมันสามารถขับในเมืองได้
อ่า
สามขับแบบครอบครัวได้ครอบครัวแบบผมได้
เวอร์มึงเอาลูกมึงไปด้วยนะ
ไอสัตว์นั่งข้างหน้าไงสี่เอาไปแต่งนี่โคตรแว้นเลยเหมือนกูเป็นตัวประหลาดไอสัตว์อุ้ยหนูคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
วันนี้อยู่บูธฮอนด้าลูกหนู
ไม่ใช่ค่ะ
ยามาฮ่าเว้ยยามาฮ่าไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ยามาฮ่าค่ะ
หนูว่า
เขาก็ไล่ออกจากบูธหรอกส้นตีน
หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อเปค่ะ
ชื่อเป
ครับผม
ชอบเปไหมลูก
ชอบโดนเปค่ะ
อ่ะเลขบัญชีมา
ในบัญชีมีอยู่ห้าร้อยห้าสิบมึงก็ถามเขาไปทั่วงาน
ไอจีอะไรคะ
ไอ จี นะคะแชมเปค่ะ
ครับ ครับ
แชมเปญนะ
ใช่ค่ะ C H A M
อยู่
ที เฮช เลยนะ H เลยนะ
อืม
A E Z จุด
ครับผม โอเค
ครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบก็สามารถมาได้
ใช่หนูอยู่บูธนี้ทุกวันเหรอลูก
นะครับเขาอยู่ตรง
ใช่ค่ะ อยู่สิบสองวันเลยค่ะไม่
ครับผม สิบสองวันนะครับแต่หนูจะมาวันแรกวันสุดท้าย
ใช่ค่ะ
มาเอามาทุกวันเลยโอเคโอเคโอเค
ไม่ค่ะมาทุกวันค่ะพี่
สวัสดีนะคะถ่ายรูปอยู่ป่ะลูก ทำงานอยู่ไหมลูกเอาเข้าสิเข้าสิรออะไร
เข้าสิครับโอเคครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตค่ะ หนูอยู่นี่นานหรือยังคะลูก
ซูซูกิ
อยู่ถึงวันที่ สิบสองธันวา
หนูคิดว่าผมพี่สวยไหมลูก
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากนะ
คนนู้นคนนี้
ชื่ออะไรลูก
ซูซูกิ
ชื่อวินค่ะ
ชื่อวินมีไอจีลูกต้องมีไอจีลูก
ไอจีอะไรลูก
ไอ จี ชื่อ ไอ จี วินพัทนะคะ W I N Z H P A T ค่ะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณค่ะ
ครับ
ผู้ชายนี่ Royal Enfield นี่
ได้ feel ไหมลองดูที่ได้ feel ไหม
ได้ feel ได้ feel ตัวในตำนานเลยนี่ตัวแบบจิ๊กโก๋หน่อย
ครับ
นี่
โอ้นี่เข้ากับสีเฮ้ยเดี๋ยวเขา
เขาก็สีรถพี่ กูว่า Royal ต้องไปทำบุญหนักแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอาตัวนี้เข้ามาทำบุญหนักแล้วนี่ดู
มีเทคโนโลยีด้วย
แต่งแบบ bubble เย็ดแค่มึงดูท่อนี่ท่อ
โอ้โหดูตัวถังนี่ดิเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ถือว่าสวย
ถือว่าสวยนะเนี่ย
ถือว่าสวยถือว่าคลาสสิก
เออเออเออ
เรียกว่าไม่ตกยุค
คือตรงนี้เป็นส่วนของ
ส่วนรถโบราณ
เอ่อ พิพิธภัณฑ์คนรักรถครับตรงนี้เป็นส่วนรถโบราณครับแล้วโอ้โหแต่ละอย่างเนี่ยครับคือเราจะเอาเป็นว่าเราสองคนจะไม่ทะลึ่งด้วยครับ
ครับ หายากด้วย ไม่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 เล่นอยู่แค่นี้
เพราะว่าแต่ละอย่างเรารู้คุณค่าของเขาครับ
ถ้าเกิดไปเล่นไปรับรองซวยกูแน่นอน
ใช่ใช่ครับ
นี่ดูดูข้างหน้าสปอร์ตแล้วแม่ให้กินนมอะไรลูก
แบบนี้ ครับ
<laughs> ไอจีอะไรลูกไอจีอะไรถามก่อน
ชอบขึ้นโอ้โหถูกนี่ไอจีอะไรครับไอจีอะไรครับ
ไอจีอะไร
ไม่ไม่ไอจีไอจีหนูลูกไอจีหนูไอจีหนูอะไรลูกไอจีหนูบอกกล้องค่ะ
ไม่หนูเนี่ย นี่ไง
บอกได้ใช่ไหม
ได้ครับผม
เมไมเมค่ะ เม M A Y M Y M A Y ค่ะ
ครับผมได้เลยเดี๋ยวพี่มาหา
ได้โอเค
โอเคครับผมครับ
ไปต่อผมนะครับเมื่อก่อนเมียผมใช้มินินะ
แล้วตอนนี้ไม่มีเมียแล้วไม่มีเมียแล้วตอนนี้
ขายแล้ว ไอ้มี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 ตอนนี้มี มีดิโอ้ถ้าใครชื่นชอบก็ได้เคมงเคแมนได้หมดนี่เป็นระบบไฟฟ้าแล้ว
นี่เห็นนี่เห็นไหม
ถ้าใครสนใจได้เลย
ครับ
ไฟฟ้าผมแนะนำน่าใช้ถ้าสมมติว่าพา
แต่ถามว่าน่าใช้ไหมตอนนี้
น่าใช้มาก
เออ
เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพง
อ่า
แต่ไฟฟ้า
ก็จะแพงตาม
ก็จะ เฮ้ยไปต่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะขำตาย
โอ้ยฝั่งนี้นะครับรถจริงอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ไม่ไม่ไม่ มันจะทำแบรนด์พี่เสียนะ อ่าพี่เขาเชิญแล้วเจอกูแน่นอนมาแล้ว
มาแล้วเอามา
อะไรอ่ะ
เราเทพอันนี้ดีมาก ครับผมเขียวเหลืองแดงใช่ไหมครับพี่ครับ
นี่ไง ตัวใหม่
บูธออดี้
บอกเลยว่าสุด
เอ สาม
ตอนนี้บอกเลยวัดใครก็ได้
จำได้ว่าปีสี่ห้าปีที่แล้วคุณซื้อ เอ หนึ่ง ให้เด็ก
ตบปากไอ้สัตว์
ทำไมอะ
จะกูตบปากนะรถนะ
Tack มาแล้วจ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูนิสสัน จี ที อาร์
ครับ
คันนี้ก็ จี ที อาร์ เหมือนกัน
วิเป็นรถที่คุณชอบมากนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทักหน่อยทักหน่อยก่อนจะไปบูธตรงนั้นทำไมอยู่ดีเรามีรถส่วนตัว
ใฝ่ฝัน อะไร อ้าวผมเพิ่งซื้อมาบอกเลยว่ามาแข่งกับออดี้
ดูดูสายตาทุกคนดูแปลกไปไปนะดู
นี่ นี่ไงไม่เคยเห็นเลยไปครับ รถในฝันของผู้ชายทุกคนนะ
ครับผม ถ้ามึงเอารถไปเกี่ยวเขากูไม่ใช้ด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวนี้
จอดรถไว้หน้าบูธก่อนจอดรถไว้หน้าบูธก่อนโอเคเพราะว่า
จอดรถ จอดรถไว้หน้าบูธก่อน บอกเลยนะฮะ จี ที อาร์ เดี๋ยวนี้ราคาขึ้นมาก อาร์ สามสิบสี่ นี่โคตรขึ้นเลยรถในฝันของผู้ชายทุกคนนะ
ทำอะไรนี่คือทำอะไรอันนี้คืออะไร
อ้าวไอ้เหี้ยคารวะไง
ส่วนตัวคุณคือเอาให้รถสปอร์ตมากี่คันก็ชอบคันนี้มากกว่า
คันนี้คือก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าที่สุดแล้วที่สุดของจ้าแล้ว
เออเออเออนี่เป็นฝั่งบูธนิสสันนะเขาก็จัดอันนี้อะไรอะเล็กๆนี่คือเป็นพลังงานไฟฟ้าเหมือนกัน
ไม่รู้ <laughs> อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่ได้ศึกษามา
อ๋อเป็นคลิก
คันนี้เท่าไหร่ครับพี่
เก้า
เจ็ดเท่าไหร่ไม่รู้อะค่ะ
สิบเจ็ด
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด
โอ้ยเก่งไว้ว่าเก้าสิบเอ็ดเลยว่ะ
กูได้คันนี้นะกูวัดได้หมดอะแลมบงแลมโบวัดได้หมดอะ
ยังไง คือกล้าวัดอย่างนี้เลย
กูกัดวาดทุกคนอะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวกูไปซื้ออีกอันหนึ่งเลยเนี่ย
เออจัดเลยนี่ไงพอด
โอ้โหนี่เป็นฝั่งนี้เป็นฝั่งทั้งฝั่งไฮฟอร์ดแล้วก็
นี่ฟังแบบพอดแบบว่า
แล้วก็เมอร์ซิเดส
ไฟฟงไฟฟ้าสวยนะถ้าจะซื้อซื้อได้นะตอนนี้ไฟฟงไฟฟ้าซื้อไปเถอะ
แหมบัญชีมีอยู่ห้าพันไม่รู้กดมาไงดีตอนนี้
สองพันห้าอย่างเงี้ย นี่ลำนี้เลย
โอ้โห
คันนี้บอกเลยว่าสุดจัดเดี๋ยวมาดูเรือส่วนตัวผม
ครับ
เป็นเรือกึ่งตกปลา
ครับอันนี้ใช่ไหมครับอันนี้ครับโดยสารได้จริงๆแล้วโอ้โห
สิบกว่าคนครับ
สิบกว่าใช่ไหมครับ
ดูเร่งนี่เวลาเร่ง
ความยาวประมาณยี่สิบแปดฟุต
ครับ
เครื่องสองตัวเป็นเครื่องยามาฮ่า
ครับผม
สองร้อยแรงสองตัว
โอ้โหคืองี้ครับคุณแท็กครับสิ่งที่ผมเรียนรู้มาจากเรือในยุคใหม่ครับ
คุณแท็กเดี๋ยวตบปาก
เนี่ยเฮ้ยมึง
เออ แต่ว่า
คือกัปตันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่ต้องดูมองดาวไม่ต้องมองลมเหมือนแต่ก่อนแล้ว
เบาๆนิดเดียว
ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ทุกอย่างเป็นดิจิตอลใช่ไหมคุณนะครับ
ดิจิตอลหมดครับดิจิตอลหมด
ครับผมโอ้โหขออนุญาตนะฮะ
อันนี้ที่ที่ที่นั่งพิเศษอยู่ในนี้ที่นั่งพิเศษ
ยังไงยังไงยังไงคุณพี่เต้พี่เต้มาเนี่ยพี่เต้พี่เต้ นี่เป็นที่นั่งพิเศษ เพราะว่าเราจะไม่ปล่อยของเสียลงทะเล
ลองลองลองเข้าไปดิลองเข้าไป
ครับผม
ยะถาวลีมหาปุรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงพี่ ดีไหม
เอาพูดจริงเลยนะ กูก็อยากลองสักครั้งนะที่แบบ
ขี้ในเรือเนี่ยนะ
<laughs>
ก็ก็ลงมาได้เลย แล้วก็ซื้อลำนี้ไปด้วย
ครับผม ตัวแรงตัวแรง
เทล่าเท่าไหร่ครับพี่ ตอนนี้เทล่าเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยโน้ตเทล่าสองเก้าเก้าหัวเปลี่ยนเถอะซื้อให้เมียเถอะ
ครับผม ที่อยู่ในคลิปทั่วไปที่อัตราเร่งสูงๆคือตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ
เทล่าเอาไปแข่งกับพอสไอ้เหี้ยเทล่าชนะนะ
เห <laughs> รอ
ถามพี่เขาเทล่าชนะนะ
เพราะแรงบิดแต่พี่หรือว่าเพราะไฟฟ้ามันไม่มี
มันใส่บูทแล้วเทล่ามีตัว
อ๋อ
S ตัว S ไหมพี่ นี่ไง
ครับแต่กำลังจะมี
ไปไป S แล้วอ่ะ
ต่อไปจะมา
มีใช่ไหมราคาเท่าไหร่พี่
ครับ
สองวิไอ้เชี่ยคืนปุ้น
บ้านั่นบังไฟ
ขอบคุณมากครับพี่ได้เจอกันแน่นอน
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีตามผมเอาแน่นอน ไม่แวะไม่ได้ ไม่แวะลูกค้าด่าลูกค้าด่ากูตายเลยและสุดท้ายคือ Honda มังกี้ตัวใหม่
มันนี่ไม่ได้ตัวใหม่นี่ตัวแต่งหรือเปล่า
อันนี้ตัวใหม่หรือตัวแต่งครับพี่
ตัวแต่งเห็นมากผมบอกแล้วเพราะดูจาก
ตัวแต่งเหรอ
option แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับแต่
เท่าไหร่เนี่ยครับพี่
แต่นี่ใส่ไปเยอะอะใส่ไป
ราคาอยู่แสน
แต่ใส่ไป
พันกว่า
แต่พี่
ใส่อีกประมาณ
แสน <laughs> ว่าแล้วว่าแล้ว
Honda
คือพระเอกพระเอกปีนี้เนี่ย
ส่วนมากจะเป็นรถเหมือนพวกแบบเข้าแคมป์อ่ะไปประมาณแบบนั้นแต่ว่าตัวสปอร์ตก็สวยนะ
ว่า ไป เออ
นี่นี่นี่ตัวนี้นี่
ครับนี่เหมือนไหมเหมือนผมอยู่กับรถคันนี้ไหมเกิดมาเพื่อรถคันนี้เลย
เอาไปอย่าพี่พี่อย่าท้าพี่พี่อย่าท้า
อย่าแล้วครับดูแลกันลำบากมากครับ
อย่าท้าดูแลกันลำบากเลยพี่
เป็นไงครับขึ้นไปความรู้สึกไงครับ
ออกเลยพี่รับรองคุ้มนี่
นี่ไง
บอกเลยโคตรเฟี้ยวตัวแรง
ขออนุญาตขออนุญาตครับผม
เขาให้คอมหรือเปล่า
อะไรนะ
ดูน้องคนนั้นนะเขาเขาเขาง้างหมัดแล้วนะ
โอ้โห
คอมได้นะ โอ้ยสัตว์เดี๋ยวก่อนสิ นี่นี่กูบล็อกเลยนะ
นี่เป็นเป็นนี่หว่าเป็น
เป็นมวยนะสัตว์กูเป็นมวยนะ นี่นั่งเรียบร้อยเดี๋ยวยีออก
เออ
นี่ดูจานเขา โอ้โหจานแต่งด้วย เฮ้แมมเบอร์นี่บอกเลยโคตรสวย
แท็ก
โอ้โหถึงนี่อะอะไรอ่ะ
อันเนี้ยสวยแต่เขาเริ่มคันกับชุดไม่รู้ ตอนนี้เขารู้ว่าเขาเม็ดขึ้นหลังแล้วอ่ะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่ก็ไปส่งผู้ใหญ่อีกอ่ะแล้วก็ผมก็ซวยอีกอ่ะ
Tack มาแล้วจ่ะ
โอ้ย
นี่เหมือนผมเหมือนผมหลุดมาในภาพยนตร์
ปืนกู ตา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 
ถูกฟาดเออตรงนี้เป็นแบบให้โชว์รถคัสตอม
Fast and Furious แล้วราคาเดี๋ยวนี้นะโคตรแรงเลยสัตว์ปั่นซะตะคงหงายเงือบหมดอุ้ย
ของผมอยู่นี่
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
มันมีแหลกที่เป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ
เป็นแค่มีปืนด้วยโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะอุ้ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้นี่
นี่เจ้าของอยู่ไหนนี่อยากจะจะเดินเข้าไปเหลือเกิน วันนี้บอกเลยว่าสนุกมากหลายๆแบรนด์ต้อนรับเราดีมาก
เออ ใช่แล้วก็
และผมเชื่อว่าไม่มีใครแต่งตัวแบบนี้มางานเอ็กโปอีกแล้ว
ครับผม
วันนี้สนุกมากนะพี่โน้ตนะ
หนุกมันมากวันนี้
ครับผมใครที่ชื่นชอบนะก็อย่าลืมกด
ครับ
subscribe กดติดตามนะครับกับรายการ
ครับ
Tack มาแล้วจ้าสามแสนวิวแล้วต้องขอขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ส่งเข้ามาได้ว่าอยากให้เราไปทำพิเรนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
สามแสนแล้วนะฮะ ได้
inbox เข้ามาคุยกับพี่แท็กเขาบ้างนี่มันเหงา
ถูก เหงา
นะโอเคนะครับลากันไปวันนี้เจอกัน
ครับผม นั่นแหน่
สวัสดีครับ
นั่นแหน่อ้าวนั่นแหน่
เอออย่าเรียกประกันใจเย็นใจเย็น
อันนั้น รถที่ผมชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
รถที่ลูกชอบ
มึงไม่เหนื่อยเหรอ
ผมไม่เหนื่อย
กูปิดผ้าเดินไปกับมึงแป๊บนึงนะ
ไอสัตว์เหงื่อแตกหัวเนี่ย
เขาอยากโชว์เขาอยากโชว์
นี่
อยากโชว์หน้าแต่งมาไม่ใช่หรอ
รถนี่ อุ้ยดอก
ไม่กูเหนื่อยจริงอันนี้เหนื่อยจริง
คุณเหนื่อย
มึงก็ตะโกนคุยกับกูตั้งแต่บูธแรกกูจะถามว่าไม่เหนื่อยเหรอ
ครับได้ครับพี่
อ๋อได้ครับครับ
Tack มาแล้วจ่ะ